สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ มาวันนี้ยายมีอะไรมาทำกิจกรรมยามว่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ยายชอบ หลังจากปลูกต้นไม้ อันนี้ยายก็หันอยากมาเลี้ยงปลากัด ที่ไปที่มาคือ ไปเห็นเขาเลี้ยงแล้วก็อยากอุดหนุนเขา พออุดหนุนเข้ามาปุ๊บก็มาดู พอมาดูแล้วมันก็มีเสน่ห์ของเขาเนาะ มีเสน่ห์ของเขาก็เลยหลงรักอีกชิ้นหนึ่งก็เลยอยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด เมื่อวานก็เลยไปจัดโหลมาได้โหลใหญ่ จริงๆข้างหลังก็เยอะเลยนะ 30 กว่าตัวแล้วค่ะ อันนี้ก็เลยอยากจัดขึ้นโชว์ ตู้อีกทีหนึ่งละ เราเตรียมน้ำไปแล้ว ยายได้ลูกแก้วมา <laughs> ยายได้ลูกแก้วมา ใส่ลูกแก้วเลยค่ะ โถนี้จะใส่ลูกแก้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกแก้วลงไปเลยจ้า ใส่เยอะๆเลย จะได้มีสีสัน <laughs> เราจะได้มีสีสัน ยายปรับสภาพน้ำ ปรับสภาพน้ำด้วยเกลือนะคะ เกลือเม็ด ไม่ใช่เกลือปรุงอาหารนะ เขาให้ใช้เกลือเม็ด เกลือธรรมชาติ เกลือที่ไม่ผ่านสารไอโอดีน ปรับสภาพน้ำให้ได้แล้ว ก็จะเริ่มสวยของเขาอยู่นะ ยายไปหาไม้น้ำไม่มี เราใช้นี้ไปก่อนเนาะ ใช้นี้ไปก่อน ใส่ผักบุ้งไปก่อน ใส่ผักบุ้งไปก่อนนะ ใส่ไปประมาณนี้ เอาธรรมชาติที่สุด ให้เขาได้อยู่สบายสบาย <laughs> ยายก็ยังไม่เป็นหรอก เอาปลาลง เมื่อวานนี้มีอะไรนะ เดี๋ยว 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 เราจะเตรียม นี่คือปลาของยาย ปล่อยเข้าไปเขาจะได้มีที่เล่นสบายสบาย ว้าว สวยอยู่ สวยอยู่จ้า สวยอยู่จ้า เมื่อเช้านี่ยายเก็บอันนั้นไว้ไหนเนาะ ก็จะปิดเขาไว้ ตัวนี้มีที่ปิด เดี๋ยวค่อยหาอะไรเพิ่มเข้าไป ปิดเขา ว้าว แล้วก็จะเลี้ยงด้วยตัวนี้ เอาตัวนี้ลงค่ะ ก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารัก โอ้ ก้นถึงน้ำพอดีเลย ปล่อยได้ตัวเดียวนะคะ ปล่อยได้ตัวเดียว เพราะว่ายายเคยปล่อยไว้ <laughs> สองตัว นึกว่าจะเลี้ยงเป็นคู่เนาะ เขาก็สมชื่อที่ว่าเขาว่าปลากัดนั่นแหละ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายเป็ดด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฒ่าคนแก่เนาะ อยู่ว่างๆ ก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำ เพื่อไม่ได้เหงานะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย